แรกเนาะพี่น้องล้างแรก มาลุ้นกัน อือ อู้ อู้สุดยอดพี่น้องสุดยอดโอเค เอ้า พี่น้องโอ้ กับเครื่องคุบาทเดียว โอ้ พี่น้อง โอ้ อาตัว พี่น้องเอ้ยหลังแหลกกันกับเครื่องคุ เท่เลยเท่เลย อู้ผู้ดีโอ้ตัวโตบอกใหญ่เลย
ใหญ่ไปเลย
ตัวใหญ่ลายดิเต็มคุโอ้เฮ้ โอ้พอดีเต็มคุเลยมา โอ้ตัวตัวนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ สี่หลังนี่คู่ปลายสี่หลัง เนี่ยเฮีย
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาใส่ตุ่มคือเก่าเนาะพี่น้อง EP สามพี่ดิ ตัวที่สามวันนี้ไล่ขึ้นเนาะสี่อันพี่น้องเลย สี่ลังสองคน
กำลัง
คนละสองลังเนาะ ต่อมากับสองของมาดอนกับสอง
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมั้ง
ลองเบิ่งพี่น้อง ใส่สองลังมัน แล้วลองว่าคันมันถือคือเก่า สุดยอดเลยเนาะพี่น้องสี่ลังบอกว่าเครื่องคุนะคันว่ามันถือ คันบ่กลัว คันมันถือช่องลังกับเครื่องคุนะพี่น้อง เดี๋ยวเรากำลังหาบอลใส่กันเนาะ นี่เพิ่นมาเพิ่นบอกว่าสิใส่อยู่ในลังหนึ่ง แต่สิใส่อยู่นี่ว่าลังหนึ่ง สี่ลังพี่น้อง
มันจะเสือกเสือกฟางนี่เหรอ
อืมนี่แล้ว
ไม่ไหว
มอนี่ลังหน่อยมอนี่ลังใหญ่ตัวนี้ลังเก่าตัวนี้ ตัวนี้ ตุบใหม่ นี่นี่นะครับ
มาดักบัน
สองลัง หมดแดงคือเก่า
ครับ อีกอีกเรื่องนึงใช่ใช่ไหม
แล้วจะไปหาเดือกเบิ่งเออหาใหม่
ไปหาใหม่เนาะ ไป
นี่เนาะเป็นชายอยู่ในรังหนึ่งพุทธมา
เพื่อนก็ตา
แต่ว่าตอนที่ หาบอนไซก่อน
โอ้ยแดงหมดแดงเว้ย
นี่บอลที่ใช้อยู่นี้ในรังหนึ่งพี่เนาะ ที่บอลใส่มือทำอิฐ ใส่บอลเก่าในรังหนึ่ง ใส่บอลเก่าอีกรังหนึ่งได้สิบห้า ใส่แท่นั้นพุ่นแหละ เดี๋ยวตุ่มไว้ก่อน ค้างไว้ เออ เหลืออีกรังหนึ่งเฮาสิไปหาใส่ปุ่นทางเบื้องนั้นบ่ นี่เนาะพี่น้องรังหนึ่งเฮาสิใส่อยู่นี่เนาะ นี่แหละ ใส่รังใหญ่แล้วจะ เดี๋ยวมันสิลงเบิ่งดินก่อนเนาะเบิ่งด้านก่อนลงเหยียบด้านก่อน เหยียบด้านให้มัน เพียงๆเนาะ เอาตุ่มลง
เออ อันนั้นพี่น้อง ที่แรกว่าสิใส่อยู่บ่อนหันอยู่บ่อนทางนั้นมันเหยียบบ่ได้พี่น้องก็เลยสิมาใส่อยู่ อยู่เฮียงกันเนี่ยกับตัวหลังที่มาดอนทิม ทิมไว้ทำอิฐเนาะ มาใส่เฮียงกันห่างกันประมาณ สี่ห้าเมตรนี่แหละพี่น้องเอ้ยใส่ไกลๆกันก็ได้เนาะ เดี๋ยวใส่เหยื่อกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย อึบ เหยื่อมื้อนี้หลายแต่กับหาหลายๆแต่กับพี่น้อง หลายๆกว่าสุดก่อน หอมขนาดพี่น้อง เดี๋ยวอัดฟ้าก่อนแล้วก็สิใส่เลยเนาะ เอาเลย ลักอยู่ใส่ละ อืม เดี๋ยวเสียบลักแล้วก็มัด มัดแล้วก็แป้งหนามันดีๆพี่น้องเอ้ยหามันเพียงๆประมาณนี้แหละวิธีใส่ตุ่ม อธิบายแบบว่ากันสิอธิบายอธิบายในโคกฝุ่นเนาะอันจังสิได้ฮู้จักกันนะ คันอธิบายในน้ำมันก็สิคือสิ บอกไปก็คือสิบ่บ่ค่อยเข้าใจปานใด เรียบร้อยพี่น้อง แล้วหนึ่ง โอ้น้ำเลิกเว้ย โอ้ โอ้ โอ้ย ใส่บอลนี้เนาะ บอลเก่า บอล ใส่มือทำอิฐ
ได้บ่
แล้วแล้ว แล้วแล้ว ลังหนึ่งย่างอีกลังหนึ่งนี่
ได้บ่ ยังละหนึ่งบ่
ตัวนี้ เออตัวนี้มันยากแล้วมันข้าวเดียว
บ่ดูว่าแต่เพิ่น
<laughs> จะแล้วหรอวะ
โอ้ยได้
เดี๋ยวใส่กันพี่น้องเดี๋ยวใส่กัน แบบว่าแปลงแบบเฮ็ดเองกันนี่จักสิได้จักจะไหน
ชีวิต
เอา เฮ้ยหนาว แหละแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ได้ได้ได้
อ่ะถือกล่องหน่อยดิ เออ อืม เฮ้ยหนาวไรพี่น้องเอ้ย มานมานมืออื่นนี่ สองสองหลัง
บอลอน บอลอนจัดไป
ผู้นี้เป็นสี่หลังเนาะคนละมา
มือนี้สี่ มือนี้สี่ลัง
เออคนละสองหลัง
อืม เออ
หยันโอ้ขู่ ขู่หนึ่งหัวจัก
อืม วิถีชีวิต คน หลากหงาเนาะว่าซั่นซะ หลากหงาได้พอ
ใส่ตุ่มปรากฏนี่หาบางอย่างไหน
อืม
บ้านอื่นมันมีเด้อ
แม่นแล้ว
น้อย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบอดอนเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ใส่ตุ่มปรากฏหลาย อี พี อยู่ เพราะว่า
อืม
มันเป็นยากมัน เสือผ้าเขาอยู่ใส่เลยบัด นี่ปะ
คุณฟังบ่
อืม
มาโดนหมดเลย หมดทุกเฮิงดูหมดทุกเฮิง
ฮะ มันต้องเฮิงบ่ อ๋อต้องกดเงือกขนาดนี้ มันหนามากับวินหัว
โอ้ย มือตาก็จนอันมีแต่ขี้ผา มีแต่ควันไฟ
แสบตา
อืม
โอ้ใส่ทีกัน อย่ามัน มันไฟมันมัน
มันไฟมันมันบ่เบิดนะป่าหันบ่สิบตุ่มยังบ่เบิด ไป
เป็นแบบไหน
มันเป็นจังซี่นี่แบบคอนเทนเนอร์นี่
อ๋อ
คอยคอยคอยเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามานี่ มาที่นี่ปากปากตัวมันมันเสมอกับขี้ดินเพราะมันเตะจังซี่เนาะ โอเค
เพิ่นว่ายานเพิ่นประมาณพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นบ่ได้เพิ่นใส่เองนะมื้อนี้
ลองเอง ไปเอง
หมู่บ้านอยู่ บ่บ่ดอนเบิ่งน้ำหมู่บ้านนี่โอ้เพิ่นมาได้หมู่บ้าน อ้าวพี่น้องสี่ดังเนาะ
ร้อยปลายว่าร้อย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 กว่า
สองคน อืม สี่ดังสองคนโอ้แต่มาร่วมกันหยัน มันถือคือแต่กี้หั่น ลองมาหลายๆขนาดนะ เนาะ แทะยุกอ้าอ้านะพี่น้อง ลองขาไปรุ่น ไป ส้มกันเว้นสาวคนไหนพี่น้องเอ้ย หนาวโอ้มันนี่มันน้ำ เว้นสาวพอกัน อ่าพี่น้อง สวัสดียามเช้าเด้อ มาส้มกับพี่น้องมาสิมาน ทำไรเนาะ คนละซองหลังพอดีเป็นสี่หลังพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ต้มเก่าเนาะ สิเอา เมื่อหน้า เอาไปเห็นงามันใหม่ มันงามันหัก ยามันหามันถึงไม่ได้พอเลยใส่จาก สามลังอีกพอดีเพิ่มอีกลังหนึ่ง พอดีเป็นสามลัง อ่ะพี่น้อง ไปโดนกัน มา ไปโดนกัน
มาดูกันพี่น้อง
แล้วดู
ใส่ที่นี่บ่
เออนี่
นี่บ่
เออ ลังแรกนี่แหละ ลังแรกแหกมันนี่ เอามาฟังเสียงกันพี่น้องมา กดไหลมาหลายพี่น้องกดไหลมา มันมันโดดนี่ ฮึบ ถอดนะ แม่แกเสือกก่อน
เดี๋ยวก็พี่ขอพี่อ่ะ
เออ เสือกก่อน ไม่ขึ้นก่อนเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากัน อือ อ๋อคืออยู่ดิพี่น้อง เมื่อนี่ มือที่สามล้างแรกเนาะพี่น้องล้างแรก มาลุ้นกัน อือ อู้ สุดยอดพี่น้องสุดยอดโอเคโอ้
วางมั้ง
โอ้ คักดีพี่น้องคักดี
คือดู
โอ้ฟังเสียงพี่น้อง
คือคือคือวะ
ถูกมาล้างแรกไอ้นี่ เดี๋ยวเปิดมาก่อน
โอ้ก็แล้วขอโทษเลย
โอ้พี่น้องโอ้บ่เห็นเลย อ่าต้องแบบเครื่องเครื่องพุ่งเลยเอามาเทเนี่ยเทเท ล้างแหลกกันพี่น้อง อืม ล้างแหลกแหกมานเนื้อในเบิดนักคึกคึกดิ
โอ้ตัวใหญ่เลย
เอ้า พี่น้องโอ้ กับเครื่องคุบาทเดียว โอ้ พี่น้อง
โอ้
โอ้ อาตัว พี่น้องเอ้ยล้างแหลกกันกับเครื่องคุ
อืม โอ้โห
เบิดแล้ววะ ไป ไปล้างที่สองมันนี่ เออตัว พี่น้องเอ้ยเกือบเครื่องคุ โอ้ โอ้ คักอีดีคักอีดี มาไปดูล้างที่สองกันพี่น้องถ้าถือคือกันอีกพอดี เกือบเต็มแล้วแหละคุนี่
เนาะเดียว
อ่ะ ล้างไก่ๆกันนี่เนาะ
อืมเอาเอาไปเลย เอาก่อน
เดี๋ยวยามกล้องบอดอนก่อนเนาะ ล้างที่สอง นี่ละ นี่ น่าคือคือกันเนอะ อ่ะอ่ะมัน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  โอ้ชีอยากเหมือนเหมือนหน่อยหนึ่งเฮ้ย อึ๊บ โอ้ตาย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  อึ๊บ เดี๋ยวเอากัน อ่ะพี่น้อง หลังที่สองหลังที่สองโอ้มันคือสีม่วงๆว่ะ หลังที่สอง อึ๊บ อู้ เดี๋ยวบทอล้างแหลกพี่น้อง หาตัวนี้สิมี
พอแล้วเนาะ
บทอล้างแหลก
แต่ก็เนาะ
แต่ก็โอเคอยู่
โอ้ เหนื่อยเนาะ เออ
โอ้มอนี่ บบ่ปันไดหันมีตัวใหญ่ อ้าวเฮ้ย
เรื่องเขาใส่มันเก่าครับ
เออ
เอามันเก่ามันแก่
โอ้พี่น้อง นี่หลังที่สอง มีตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลย
เออ
โอ้
สองลังเกือบเครื่องคุพี่น้องเอ้ย ครึ่งแล้วนะนี่นี่
ต้องเหรอ
เออเออต้องนะ โหลดไปนำแล้วก็มี ไปไปดูของจับ เออ ตัวใหญ่แล้วตัวนี้ตัวน้อย อัน
<laughs> คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ม่วนม่วนม่วนตอนยามมีแต่ใส่ตุ่มนะ เดี๋ยวไปดุนไปดุนของเพิ่นอีกต่อต้องพัฒมาอีกสองหลัง สิได้ได้จำไร
ตัวเห็ดหน่อยเลย
เออมันเป็นยัง มาน่ะ อ๋อ โอ้ หลายโลเติมพี่น้องเอ้ยนักขึกเลย มันจะโตงาม สดๆเลยพี่น้องเอ้ย จะโตงาม อย่าไป ดุดเมืองคลองพระมากเนาะ เอา เอามาย่ออยู่พี่เด้อ อย่าฝ่าเอาวิดน้ำเลย อันมันวิดน้ำอยู่ เห็นบ่ล่ะ บ่ได้ลงหมดบ่
โอ้ย โอ้ยพี่ นั่นแหละ
ถึงบ่
โอ้ยนี่นะ
เห็นหรอบ่
คนดักคนสัน
อืม เอาเบิ้ง มานคือกันออกมานมาน มันต้องมานแหละ อืม เหมือนแน่เด้อพี่น้อง พอถ่ายโบสถ์กลางเม็ดเนาะบ่ได้ถ่ายโบสถ์กลางคืน ฟังเสียงเอากะหูเลยพี่น้องเอ้ยเวลาเขายกขึ้นมา อ่า แล้วแม่นโดด ต้องแทะโดด อือ อู้ โอเคโอเค
โอเคอยู่
โอ้ฟังเสียงเอาพี่น้องเอ้ย มาออกมาออกมา
จักแล้ว
อันที่สามพี่น้องเอ้ย สี่ดังนี่คู่หนึ่งมาดูดพี่น้อง กันร่วมกันสี่ดังนี่
เอาเอาเอาไปก่อนสอบ
คู่หนึ่งนี่บดูดเต็มโลด แต่นี่ก็ครึ่งแต่นี่นี่ ครึ่งคู่นั่นตัวนี้ของวดอนนี่ช่องอัน แย่งของสมังอีก โอเค
โอ้ย ผมขี้ได้แล้วเนาะ
โอ้ เออบุขี้ได้หรอกพี่น้องเอ้ย อ่ะ อืม อืมพี่น้อง ถูกปะ ปะ นี่พี่น้อง โอ้ยจะตรงงามพี่น้องเอ้ยปรากฏดุนวลพี่น้อง เอ้ยซออยู่เนาะ
ผมงามแล้วเนาะ
ต่างงามอีหลี บ่บ่สูมีปลาขะแยงเคยมือนี่มันจะปรากฏดุนวนเนาะ
มึงว่าตรงนี้อะไรเนาะ
เออมันจะว่าเป็นปลาขะแยงหลายพี่น้องอู้ สี่รังนี่คู่หนึ่งมาดูดพี่น้องเอ้ย ไปอีกของเจ้า อีกรังหนึ่งเนาะ
เรื่องนึง
อีกรังหนึ่ง ใช่ใกล้ๆกันแล้วพี่น้องเลย อยู่หันล้างหนึ่งอยู่นี่ล้างหนึ่งเลยกะอยู่ฝั่งนี้อีกล้างหนึ่ง เดี๋ยวไปรุ่นอีกล้างหนึ่งอยู่ผู้ ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ยใส่ตุ่มปลากดม่วน
หากน้ำไรตัวนั้นได้หมากแค่
ฮะ
บ่ได้หมากแค่
บอกว่าไหนหมักแห้ง
หมากแค่ใจ
โอ้สุดยอดมาจาก
หากแค่ที่เป็นจะไร หากด่ามันบ่ได้คือคอยว่าเอาได้หนา
มา
แค่สิจะทางว่าอีกบ่ เอา
สุดยอดพี่น้องมัน
ผักตุ้มตุ้ม
ม่วนตอนยามนี่แหละตุ่มปลากดนี่ตอนย่ออ่าเลยโว้ย ม่วนคือยังนี่
ตุ้มเพิ่นผู้ ตุ้มเพิ่นผู้แดงไงตัวนั้นให้ตุ้มใหญ่เลย
ผู้ดีเครื่องคู่ <laughs> สองหลัง ถึงตั้งหนึ่ง เดี๋ยวไป เบิ่งอีกหลังหนึ่งเนาะ อ้าวหลังที่สี่หลังที่สี่พี่น้อง
ยามล้างที่หาเลยนะ
จะไร
ยามล้างที่หาเลยโด
<laughs> หลังที่ห้าเลยเหร
กูเอ้ยกูลบเหรอ ลบเสือเลย โอ้มันหมอกันเฉพาะหรอมัน
อย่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 อ รุ่นพี่น้อง อู้ อู้ อู้ฟังเสียงพี่น้อง โอ้หนักขึกเลย
เยอะมากเกิน
สุดยอดสุดยอดลังนี่
เออ
โอ้บอกว่าเสียงนี่เต็มคู่นึงมาโดดนะพี่น้องเอ้ย คู่นึงมาโดด
จะข้ามหนึ่งเด้อท่าน
<laughs> ย่อแล้วว่าท่านั่นฮะ เฮ้ยย่อย่อย่อเอาเท่เท่เท่
นี่เอาเอาเดี๋ยวออกโลกโลกโลก
เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งก่อนเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกโลกโลก
ย่อหัน โอ้ยม่วนกันใหญ่บาดเนี่ย แรกนี่
โอ้
มีเสีย
ฮะ
มันเป็นเก่าแล้วเบิร์ดแล้ว
<laughs> มิดว่าทางนั้น
คนสีมือตาท่าท่า
เอา เท่เลยเท่เลย อู้ดีโอ้โตโตบอกใหญ่เลย
ไงวะตัว
เออ โตใหญ่ลายดิเต็มคู่โอ้เฮ้ โอ้พอดีเต็มคู่เลยว่ะ โอ้ ตัวนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ สี่หลังนี่คู่ปลายสี่หลัง เนี่ยเฮียป้าตัวพี่น้องเอ้ย เหมือนกันไอ้นี่เหมือน
ต้มต้มต้มครับอยู่อะไรเลย
ป้าตัว
หาบ่ได้ก็บ่ได้
อืม แต่มาแข่งขักโอ้ เอา สองคู่ สองคู่เฮ้ย มวนคัก สี่รังนี่ขู่ปลาย เกือบสองขู่นะ คือ อ่าตะ
คอย คอยผัดรถซองเนาะ
เออ
จับผัดลังโอ้เขาจะไปลังหนึ่งลังทำทำอีก
โอ้ เออปฐมักสองสองลังแล้วถือว่าสองลังเลยเอามาดอน ถือ ถือลังเดียว โอ้ย เอ้ย จะโตมงะไม่สดๆเลย
บ่ได้
ป้าตัว ถือคักอีดีเลย มือแดงเอาอีกมือแดงเอาอีกพี่น้อง กดไลค์กดติดตามมาเลยพี่น้องเริ่มมาคลิปนี้กัน กดไลค์กดติดตามกดแชร์น้ำแน่ มือนี้เนี่ยปลามะ ลายลายมานแห้ง อ๋อปฐมักนี่มานมือได้กับมานเลย
อืมมือใหม่
โอ้ใส่ซองมือนี่มานขนาด
มือใหม่มือใหม่ใส่กำลังใจ
มือใหม่ฮัดฮัดเทียดแล้วนี่เพิ่น มือใหม่ฮัดหา อ่าจ้ะ เดี๋ยวจอหน้าก็ได้เอางัวเขาหน้าก่อนเดี๋ยวไป พอกันอยู่บ้านเพื่อนนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปอันนี้ เบิ่งอีกเท่านึง พี่น้องเอ้ยหิวจนแค้นก้งผู้ โอ้ยแต่พอกันหมาน เห็นว่าใส่ตุ่มกับมานได้ผู้มานได้พี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนก็ใส่บ่ได้บ่ได้พอโตก็มีไหน เวลามันบ่เข้า
แม่น
บางเทื่อก็ใส่บ่เป็น
ใส่อีดวดตัวตาดเนาะ
บางเทื่อก็บ่มานหรือว่าเป็นน้ำตุ่มหรือว่าอันนี้ มันก็มีหลายเหตุหลายปัจจัย
เป็นน้ำทะเลเป็นน้ำทะเลมันเนาะ
เออ
เป็นน้ำสถานที่มันเลย
เออ
เราทิศทางมัน
นี่พวกเขาเนี่ยระรับเสียนบุ้ย <laughs> โอ้โหเบิกติ้วอะไรพูดคู่พูดคู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ว่าเราทิศทางป่าเลย
สี่หลังโอ้ขู่เลย สองขู่เว้ย โอ้ขักหลายพี่น้องเอ้ย
ก็คือกันแต่ก็พวกใส่ไปกบเนาะ
เออ
เรากบอยู่บนใดเป็นตามิ
ปฐมักนี่เพิ่นทางก็ใส่มือที่สองแล้วเพิ่นไปสื่อตุ่มมาอีก อันนั้นสองหลัง พอดีเป็นสองหลังเนาะ พอดีโอ้ คุ้มบาทเดียว
อืม
เรือกับไรเรือ นี่มัน
ทำไรทำไร
ระรับพันปลายไปแล้วพี่น้องเอ้ย ในขู่นี่คายนะ ปรากฏ
สี่ยังห้าร้อยเนาะ เดี๋ยวตั้งห้าร้อยบาท
กลัวเลยเฮ้ยของเจ้า
บอสสื่อนะ
เออ ซื้อหันสามร้อยกว่าบาทหลัง ตุ่มลังหนึ่งแสนลังหลายแสนเนาะพี่น้อง ผู้โดยสารมาเป็นกะจ้างให้เขาสารให้ ไปสั่งเขา
โอ้เจ้าลังเดียวกับเติมมันกดกดเจ้ามันคู่เจ้ามัน
มาพี่น้องเดี๋ยวสิเทให้เบิ่งเนาะนี่เอามาตะมาเนี่ยอันนี้ของมารอน ดูโตงะเนาะ
ก่อนนี้พี่น้อง
อืมมีแต่ปลาสวย
ว่า
มีแต่ปลากดอะเนี่ยพี่น้อง
เฮ้ยฟังไหมของจับ
ง่ายง่าย
อืม
นี่ปลาก็
ตัวใหญ่อยู่ดุม
ปลาตัวเนาะ
เกินไปเลยพี่น้องเอ้ย
ปลา โอ้
นี่
โหดขนาด
โคตรกราดเว้ยผู้
ผู้ชมมันจะเป็นฟ้าแดงจะแพ้ขาแพ้อยู่
ปาด
เออ
เกินไปแล้ว
บัดกลับมาได้ปลาเศร้ายางยางขาเศร้าเขะเลย
ว้าที่ไหนได้เลยดีเห็นเนาะ
โอ้ย คนดังหนึ่งที่จริงดังหนึ่งคนถือ
มานได้มานได้มานได้
ถือร้ายกว่ากว่า
สี่ลังสี่ลังพี่น้องนี่
อืม
ถ้าคอยไปถือว่าช่องหลัง
สี่ลัง
โอ้หลังเดียวน่าเชื่อเลย
ปะโถเว้ย
ไอ้นี่ ไอ้ที่ไทยไทยเอาหน้าปกมา
เอาง่ายมาเลยตีง่ายง่ายหันง่ายหันง่ายมาเบิ่งเบิ่งหันเอาหันง่ายเบิ่งดิ
เห็นอยู่เว้ยนี่ นี่พี่น้อง ของแท้เนาะมันค่ะ
ไปไป
ขนาด
เอาเอาง่ายหันง่าย
ฮะ
หันง่ายมาเลยตีง่าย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 ตุ่มเบิ่งตีทางเกาะทางนั้นเออพี่น้องเออ
โอ้ย ก็มีคนอยากให้รีวิวเบิ่งตุบอยู่เนาะว่าเป็นอะไรเดี๋ยว
นี่ นี่นี่
เมื่อนานจะคิดรีวิวให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
เดี๋ยวทางปลาเขาเนาะพี่น้อง
เมื่อนานจะคิดรีวิวให้เบิ่ง
ว่าข่าวแล้วมันก็คือตุ่มทางในอีกอีกมีทางในอีก
เบิ่งอันนั้นส่งตุ่มซองอันหันต่างกันนะ ได้ขนาดไปดึกเนาะ
เกินไปเกินไปแล้ว
เนาะ
<laughs> มานมานเกินไป
ว่า
ไปเดี๋ยว
ว่าคืนมาสิได้พอนี้ว่า
ถ่ายอันนี้ก่อนปิดกันครับ
เออ
ถ่ายลงสตอรี่ โอ้มาหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เดี๋ยวกะปลากับสิเอาไปให้ ญาติพี่น้องเลยเนาะแล้วก็เรือนั่นก็สิเอาไปขายน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อพี่น้องพ้อกัน อี พี หน้า ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ่ดอนเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดี มานๆมื้อนี้